สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับ เป็นจุดปั๊มพีที อยู่บนถนนพระรามสองคู่ขนานนะครับ หลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบห้าบวกสามร้อย ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ วันนี้คณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดสมุทรสงคราม ก็ลงพื้นที่เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดเสี่ยง และมีถนน ตัดผ่านนะครับ แล้วก็มีทางเข้าบริเวณปั๊มน้ำมันในสองจุดนะครับ รถวิ่งเข้ามาเพื่อเติมน้ำมันก็รถวิ่งออกรวมทั้งรถวิ่งทางคู่ขนานจะตัดกันเป็นจุดเสี่ยงถึงสองจุดด้วยกันนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน เป็นอย่างมากนะครับ เราก็เลยมาสำรวจพื้นที่และสำรวจจุดเสี่ยงวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็จะได้นำเสนอในที่ประชุมต่อ
ผมพันตำรวจโทสงัดบ้านแบบดี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามครับเป็นหัวหน้างานจราจรนะครับ สำหรับอุบัติเหตุตรงนี้นะครับในรอบ สามเดือนที่ผ่านมานะครับมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ชนกันนะครับมีผู้เสียชีวิตจำนวนสองท่านนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะมีอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนธรรมดามีผู้บาดเจ็บนะครับ อีกประมาณห้าครั้งนะครับครั้งหนึ่งที่ไม่ถึงเสียชีวิตก็มีเสาไฟฟ้านะครับหักโค่นจนต้องมีการเปลี่ยนเสาไฟฟ้านะครับจุดตัดรถหลายหลายช่องนะครับ แล้วก็ตัวคนด้วยนะครับเรื่องขับขี่ด้วยความเร็วนะครับ
แนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะ เบื้องต้นนะครับ ก็ เน้นเพิ่มการตีเส้นทางเข้าออกให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เพิ่มป้ายทางเข้าออกมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ชัดเจนนะครับ ส่วนในการแก้ไขปัญหาในระยะยาวก็คือจะปิด จุดเข้าออก ให้เหลือเพียงหนึ่งจุดนะครับ
อย่างเช่นผมเองเนี่ยก็เคยใช้ถนนเส้นนี้ก็การเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกแต่ ถ้ามีการอุบัติเหตุเพราะว่าส่วนใหญ่ถนนคู่ขนานพระรามสองเนี่ยรถจะวิ่งเข้าปั๊มใช่ไหมครับเลยทำให้แบบว่ารถที่จะสวนมาเนี่ยมันอาจจะเกิดเฉี่ยวชนกันได้ก็เลยในทางการแก้ไขก็อยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเอาไปช่วยดำเนินการแก้ไขเพื่ออย่างน้อยเพื่อลดอุบัติเหตุในท้องถนนนะครับ